สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมในช่อง WTG ครับวันนี้ที่จะมาสปอยให้ฟังเนี่ยคือจะเป็นซีรีส์อิงประวัติศาสตร์เรื่องไวกิ้งเป็นเรื่องราวของแล็กนาลอตบล็อกชายผู้มีชาติกำเนิดเป็นชาวนา แต่ว่าเขามีโชคชะตาที่ได้กลายเป็นราชาของชาวไวกิ้ง และก็ขอแจ้งก่อนไปชมนะครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถึงจะอิงประวัติศาสตร์นะฮะแต่ว่าเนื้อหาในเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องจริงผสมแต่งครับก็คือบุคคลสำคัญในเรื่องเนี่ยมีตัวตนจริงนะครับเหตุการณ์สำคัญในเรื่องก็เคยเกิดขึ้นจริง แต่ว่าที่บอกว่าเป็นเรื่องจริงผสมแต่งก็เพราะเหตุการณ์ในเรื่องกับบุคคลและก็ช่วงเวลาเนี่ยมันจะไม่ตรงกับในประวัติศาสตร์นะครับหรือพูดอีกอย่างก็คือเขาเอาเรื่องราวของชาวไวกิ้งหลายคนหลายช่วงเวลามารวมกันไว้ในช่วงอายุเดียวนั่นเองครับและในคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของซีรีส์ซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1-3 ส่วนตอนต่อๆไปก็จะทยอยลงเรื่อยๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ซึ่งตัวเต็มของซีรีส์เรื่องนี้สามารถดูได้ที่ Netflix นะฮะมีเป็นซับไทยครับ intro ชักจะยาวเกินไปละยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ซีรีส์จะเปิดด้วยฉากสนามรบแห่งหนึ่งณคาบสมุทรบอลติกในปีคริสตศักราชที่ 793 แล็กนาลอตบล็อก ชาวไวกิ้งพระเอกของเรื่องนี้กำลังต่อสู้กับศัตรูแล็กนาต่อสู้ร่วมกับพี่ชายของเขาที่มีชื่อว่าลอนโล และหลังจากที่พวกเขาสามารถเอาชนะศัตรูได้แล็กนาก็ได้เห็นเทพโอดิน เทพสูงสุดของชาวไวกิ้งเดินอยู่กลางสนามรบ พร้อมกับอีกาที่เชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเทพโอดิน แล้วแล็กนาก็ได้เห็นวันคีรีเทพธิดานักรบข้ารับใช้ของเทพโอดิน พาร่างของนักรบไวกิ้งที่ตายขึ้นสู่สรวงสวรรค์วัลฮาลา และภาพทั้งหมดก็หายไปเมื่อพี่ชายของเขาตะโกนเรียกแล็กนา แล้วภาพก็จะตัดมาที่บ้านของแล็กนาครับ บ้านของแล็กนาเนี่ยมีที่ดินเป็นเกษตรกรเพาะปลูกและก็เลี้ยงสัตว์ ภรรยาของแล็กนามีชื่อว่าลาเกอร์ธาเป็นหญิงนักรบผู้เก่งกาจซึ่งชาวไวกิ้งเนี่ยจะเรียกหญิงนักรบว่าสตรีถือโล่หรือว่า Shield Maiden ทั้งคู่มีลูก2คน ลูกชายชื่อว่าบิยอน ลูกสาวชื่อว่ากีดา และในวันพรุ่งนี้เนี่ยแล็กนาก็จะพาบิยอนลูกชายของเขาเดินทางไปยังคัตเทกัตเมืองหลักของดินแดนของพวกเขา เพื่อพาบิยอนไปเข้าพิธีรับกำไลแขน ซึ่งก็เป็นพิธีขึ้นเป็นผู้ใหญ่ของชายชาวไวกิ้ง แล้วแล็กนาก็โจ๊ะพลึมๆกับเมียเพื่อบอกลา แล้วในวันต่อมาเขากับลูกชายก็ออกเดินทางไป แล็กนาเนี่ยออกเดินทางไปยังไม่ถึงวันเลยนะครับ ก็มีโจร2คนมายังบ้านของแล็กนา พวกมันคิดที่จะข่มขืนลาเกอธาซึ่งโจรทั้งสองคนเนี่ยก็โดนลาเกอธาไล่ฟาด โดนไล่กระทืบออกจากบ้านไป แล็กนาเดินทางข้ามเขากับลูกชาย ระหว่างทางเขาก็เล่าให้ลูกฟัง ถึงเรื่องงานทิงที่แปลว่าการรวมตัวที่เขากำลังจะพาไปนี่แหละครับ งานทิงจะเป็นงานรวมตัวของประชาชนในดินแดน เอิร์ลแฮโรสันที่เป็นผู้นำของที่นี่จะทำการตัดสินคดีความต่างๆ แล้วก็จะมีการกำหนดด้วยว่าฤดูร้อนครั้งหน้าพวกเราจะออกปล้นที่ไหนกัน ซึ่งทุกครั้งที่ผ่านมาเอิร์ลแฮโรสันก็จะบอกให้ไปทางทะเลบอลติกทางตะวันออก แต่ว่าแล็กนาก็บอกกับลูกชายครับว่าตัวเขามีความฝันที่อยากจะไปสำรวจทะเลทางตะวันตกที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน แล็กนาและลูกชายเดินทางไปถึงคาเทกัตและก็ได้เจอกับลอนโลพี่ชายของแล็กนา ซึ่งที่ตั้งของเมืองคาเทกัตของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในแผ่นดินนอร์เวย์ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าถ้าตามประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยคาเทกัตเนี่ยไม่ใช่ชื่อเมืองนะฮะแต่ว่าเป็นชื่อน่านน้ำที่อยู่แถวสแกนดิเนเวียนี่แหละครับเป็นน่านน้ำที่มีเนื้อที่ประมาณ 30,000 ตารางกิโลเมตรน่านน้ำคาเทกัตทุกคนทักทายกันอย่างสนิทสนมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแล็กนาก็คุยกับลอนโลว่าเขาอยากที่จะล่องเรือไปทางตะวันตกไปหาดินแดนที่ชื่อว่าอังกฤษลอนโลก็บอกว่าทางตะวันตกเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกมีแค่เรื่องเล่าเพ้อฝัน และการล่องเรือไปในทะเลเปิดทางตะวันตกเนี่ยในตอนนั้นก็ยังเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยพวกเขาจะล่องเรือเลียบชายฝั่งกันไป สาเหตุสำคัญก็มีอยู่2อย่างฮะอย่างแรกก็คือพวกเขาจะหลงทิศกลางทะเลบอกทิศทางไม่ได้ว่ากำลังไปทางไหนอย่างที่2ก็คือเรือในยุคนั้นเนี่ยไม่สามารถทนคลื่นสูงในทะเลได้ครับ แลกนาบอกกับพี่ชายว่าตอนนี้เขากับโฟกิที่เป็นช่างต่อเรือกำลังทำการสร้างเรือรุ่นใหม่ที่สามารถแล่นกลางทะเลได้ส่วนเรื่องชี้ทิศแลกนาบอกว่าเขามีวิธีแล้วแลกนาโชว์อุปกรณ์เข็มทิศไม้ที่เขาได้มาจากพ่อค้าเล่อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะใช้หลักการวัดความยาวของเงาเข็มในตอนเที่ยงครับเพื่อบอกว่าเรือเนี่ยยังแล่นอยู่ในเส้นทางละติจูดเดิมหรือเปล่าคือถ้าขึ้นเหนือเกินไปหรือว่าลงใต้เกินไปเนี่ยตำแหน่งของดวงอาทิตย์บนหัวเรามันจะเปลี่ยนนะฮะทำให้ทิศทางของแสงเปลี่ยนซึ่งก็จะส่งผลให้เงาของเข็มเนี่ยยาวหรือสั้นไม่เท่าเดิมลอนโลก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับและเขาก็บอกว่าถึงทุกอย่างนี้จะได้ผลจริงแต่ว่าเอิร์ลแฮโรสันก็คงไม่ยอมไปตะวันตกอยู่ดีแล้วงานทิ้งงานรวมตัวก็เริ่มขึ้นครับผู้คนรวมตัวกันในโถงใหญ่เอิร์ลแฮโรสันนั่งบนบัลลังก์ตัดสินคดีความมีคดีเล็กน้อยอย่างขโมยของคนร้ายก็ถูกตัดสินให้โดนชาวบ้านขว้างหินใส่คดีต่อมาเป็นคดีฆาตกรรมทริกวาสันที่เป็นผู้ต้องหาบอกว่ามันเป็นการป้องกันตัวแต่ว่าไม่มีพยานรู้เห็นและทริกวาสันเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามกฎของชาวไวกิ้งที่กำหนดให้ต้องเล่าเรื่องให้คนแรกที่ได้เจอฟังครอบครัวของผู้ตายเรียกร้องความเป็นธรรมเอิร์ลแฮโรสันจึงให้ทุกคนในห้องเนี่ยตัดสินโหวตกันคนเกือบทั้งหมดในห้องโถงยกมือตัดสินว่าผิดจริงและโทษที่ทริกวาสันต้องได้รับก็คือการประหารชีวิตเอิร์ลบอกกับทริกวาสันว่าความตายของทริกวาสันนี้จะยุติทุกสิ่งและก็เป็นการทำให้ครอบครัวของทริกวาสันเนี่ยไม่ต้องเจอกับปัญหาที่จะตามมาเอิร์ลถามว่าต้องการตายวิธีไหนทริกวาสันตอบว่าเขาขอตายด้วยการตัดคอและเขาก็ถูกพาตัวไปขังรอการประหารในวันพรุ่งนี้แล้วในวันถัดมาก็มีการลงโทษตามคำตัดสินของเมื่อวานคนแรกเป็นคนลักขโมยต้องเดินผ่านแถวชาวบ้านที่ขว้างปาสิ่งของใส่อย่างสนุกสนานคนร้ายเนี่ยโดนขว้างน่วมไปทั้งตัวเลยนะครับและพอผ่านไปได้ชาวบ้านก็มาร่วมแสดงความยินดีและก็ถึงคิวของทิกวาสันที่ต้องโทษประหารเขาเดินออกมาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส บิยอนสงสัยจึงถามพ่อครับว่าเขายิ้มทำไมทั้งที่กำลังจะตายแลกนาตอบว่าก็เพราะเขาต้องการที่จะตายดีตายอย่างกล้าหาญไถ่โทษความผิดและสถิตยังวัลฮาลาทิกวาสันคุกเข่ารับการตัดคอโดยไม่มีความกลัวเลยครับและเมื่อเขาถูกตัดหัวขาดชาวบ้านก็ตบมือแสดงความยินดี แต่แล้วเอิร์ลเฮลสันก็กล่าวในสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจกันมากเอิร์ลสาปส่งวิญญาณของทิกวาสันให้ไม่ได้ไปยังวัลฮาลา แลกนาก็งงนะครับว่าเอิร์ลเนี่ยทำทำไมลอนโลบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทิกวาสันเนี่ยมีที่ดินที่เอิร์ลต้องการและสาเหตุที่เอิร์ลสาปวิญญาณแบบนี้ก็เพราะต้องการที่ยึดที่ดินนั้นมาเป็นของตัวเองแล้วในคืนนั้นก็มีงานเลี้ยงทุกคนดื่มกินกันอย่างสนุกสนานแลกนาลุกขึ้นถามเอิร์ลต่อหน้าทุกคนว่าฤดูร้อนที่จะถึงเราจะบุกปล้นที่ไหนกันเอิร์ลไม่พอใจที่แลกนาลุกขึ้นถามแล้วก็ตอบว่าเราจะไปตะวันออกไปปล้นรัสเซียเหมือนที่เคยทำกันมาเป็นปกติแลกนาบอกกับเอิร์ลแล้วก็ทุกคนว่าให้ไปทางตะวันตกเถอะไปหาแผ่นดินใหม่ไปหาความมั่งคั่งที่มากกว่าเอิร์ลบอกให้แลกนาหุบปากเพราะเขาคือคนเดียวที่มีอำนาจตัดสินใจและฤดูร้อนนี้เราก็จะบุกปล้นตะวันออกแล้วเอิร์ลเนี่ยก็เรียกแลกนาไปคุยเป็นการส่วนตัวครับเขาเตือนแลกนาว่าแลกนาเนี่ยเป็นชาวนามีที่ดินเพาะปลูกที่หลายคนอยากจะมีถ้าแลกนาพยายามจะหักหน้าเขาต่อหน้าคนอื่นอีกที่ดินที่แลกนามีอยู่เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นของคนอื่นแลกนาก็ตอบว่าเขาเข้าใจแล้ว แล้วแลกนาก็ไปพบโหรตาบอดปากดำที่เป็นผู้พิเศษของชาวไวกิ้งเขาถามโหรว่าเทพเจ้ากำหนดชะตาชีวิตของเขาในอนาคตไว้อย่างไรบ้างโหรบอกว่าแลกนามีชะตากรรมอันยิ่งใหญ่แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหากับแลกนาไม่ใช่เทพแต่ว่าเป็นกฎของมนุษย์แลกนาถามว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องเปลี่ยนกฎใช่ไหมโหรบอกว่าเขาพูดมากพอแล้วแล้วก็บอกให้แลกนาไปได้และนอกจากเรื่องชะตากรรมอันยิ่งใหญ่นี้นะครับในซีรีส์นี้เนี่ยก็ยังมีบอกอีกว่าแลกนาก็ยังมีคำทำนายอีก 2-3 ข้อนะฮะอย่างแรกก็คือตัวแลกนาเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าหรือเขาเนี่ยอาจจะเป็นลูกของเทพโอดินเลยก็ได้นะครับส่วนอย่างที่2ก็คือในอนาคตแลกนาจะมีลูกชายมากมายมากขนาดที่ว่าสามารถจุได้เต็มลำเรือ แลกนาเดินทางไปหาโฟกิช่างต่อเรือที่เป็นเพื่อนของเขาบุคลิกของโฟกิแม้จะดูคล้ายคนบ้าแต่ว่าถ้าดูไปเรื่อยๆจนจบซีซั่นเนี่ยมันก็เป็นคนบ้าจริงๆนี่แหละครับแต่ว่าถึงจะเพ้ออยู่ตลอดนะฮะแต่ว่าฝีมือการต่อเรือของโฟกิก็เป็นของจริงเขาออกแบบสร้างเรือแบบใหม่เบากว่ากว้างกว่าแล้วก็แข็งแรงมากพอที่จะแล่นกลางทะเลเปิดเรือลำนี้จะพาพวกเขาไปยังตะวันตกเดี๋ยวโฟกิก็ติดปัญหาครับเพราะว่าเขาไม่มีเงินมากพอที่จะไปจ้างช่างตีเหล็กให้ทำสมอให้แลกนาจึงยื่นเงินให้กับโฟกิบอกว่านี่เป็นเงินทั้งหมดที่เขาเก็บมาจากการปล้นครั้งที่แล้วโฟกิรับเงินแล้วก็บอกว่าแลกนาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกเราก็จะรวยกันแล้วและทั้งสองคนก็หัวเราะดีใจ และลอลโลพี่ชายของแลกนาก็มาหาที่บ้านนะครับแลกนาก็บอกกับพี่ชายถึงความคืบหน้าของโปรเจกต์ไปตะวันตกแลกนาชวนลอลโลให้ไปด้วยลอลโลบอกว่าเขาจะไม่ยอมเป็นลูกน้องถ้าจะให้เขาไปเนี่ยฐานะของเขาและแลกนาจะต้องเท่ากันแลกนาบอกว่าเจ้าเป็นพี่ชายข้าฐานะของเราเท่ากันเสมอ ลอลโลบอกว่าเราต้องการลูกเรือแล้วก็ต้องเป็นลูกเรือที่เชื่อใจได้ที่จะไม่นำเรื่องนี้ไปบอกกับเอิร์ลเพราะว่าถ้าเอิร์ลรู้ว่าจะไปปล้นกันเองเนี่ยมีปัญหาแน่นอนแลกนาขอตัวไปฉี่เหลือลอลโลกับลาเกอธาอยู่ในบ้านและตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าลอลโลเนี่ยเคยชอบลาเกอธาและก็ยังชอบอยู่ครับแต่ว่าลาเกอธาเนี่ยไม่เอานะฮะเพราะว่าลอลโลเนี่ยเลวเกินไป ส่วนแลกนาที่ยืนฉี่อยู่นอกบ้านก็เจอกับอีกาซึ่งอีกาเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเทพโอดินสัญลักษณ์แทนตัวของเทพโอดินนะครับแลกนารีบเข้ามาในบ้านบอกกับทั้งสองคนว่าเขาได้รับสัญญาณจากเทพเจ้าเขาเชื่อว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วในเวลาต่อมาโฟกิก็ต่อเรือเสร็จเรียบร้อยครับแลกนาและลอลโลเนี่ยก็เดินทางไปทดสอบเรือโฟกิบอกว่าเชื่อมือเขาได้เลยและพวกเขาก็เอาเรือลงน้ำครับลอลโลและแลกนาช่วยกันพายแลกนาบอกให้โฟกิกางใบเรือแต่ว่าโฟกิตั้งแต่ลงเรือมาเนี่ยกลับขาสั่นเขาพูดขอโทษทั้งสองคนครับบอกว่าเรือจมแน่นอนเขาไม่น่าสร้างมันขึ้นมาเลยคือโฟกิเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะครับแลกนากับลอลโลได้เห็นก็หัวเราะนะฮะเพราะพวกเขาดูยังไงเนี่ยเรือลำนี้ก็ดีแน่นอนแลกนากับลอลโลช่วยกันกางใบเรือและพอใบเรือกางเรือก็สามารถแล่นได้ไม่มีปัญหาโฟกิลุกขึ้นตะโกนบอกว่านั่นไงนั่นไงข้าบอกแล้วว่าเรือดีทำไมพวกเจ้าไม่เชื่อข้าพวกเขาดีใจที่เรือสามารถใช้ได้แลกนามองไปทางตะวันตกอย่างมีความหวังซึ่งการทดสอบเรือในครั้งนี้ก็ถูกจับตาดูโดยคนของเอิร์ลที่ถูกส่งมา แลกนาและลอลโลเรียกไวกิ้งที่เชื่อใจได้ให้ไปรวมตัวกันที่บ้านของอีลิกที่เป็นเพื่อนของเขา แลกนาเล่าถึงโปรเจกต์ไปตะวันตกที่มีความร่ำรวยมหาศาลรอพวกเราอยู่ ซึ่งไวกิ้งที่มาฟังเนี่ยก็คิดว่าแลกนาเพ้อนะครับ ตะวันตกเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเล่า มันไม่เคยมีใครไปถึง และเอิร์ลเฮโรสันก็สั่งชัดให้ไปทางตะวันออก ถ้าใครขัดคำสั่งเนี่ยก็คงจะโดนลงโทษ แลกนาบอกว่าที่เอิร์ลห้ามไปตะวันตก ก็เพราะเขายังไม่รู้ถึงวิธีการและก็เรือใหม่ที่แลกนามี แลกนาบอกว่าถ้าไป พวกเราเนี่ยอาจจะโดนเอิร์ลสั่งประหาร แต่ว่าเขาขอสัญญาว่าถ้าไปตะวันตกกับเขา ทุกคนจะได้เฉิดฉายในสมรภูมิทำให้เทพเจ้าพึงพอใจ และนำสมบัติมากมายมหาศาลที่ไม่เคยมีใครเห็นกลับมา อีลิกได้ฟังแล้วก็บอกว่าเขาจะไปด้วย และจากนั้นไวกิ้งทุกคนก็เอาด้วยกับแลกนา และหนึ่งในนั้นก็คือคนุตที่บอกว่าจะไปด้วยเพราะอยากมีเรื่องดีๆไว้เล่าให้ลูกหลานฟัง แลกนาบอกว่าจะเดินทางในอีก3อาทิตย์ เขากำชับทุกคนว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับคนนอกเด็ดขาด และเมื่อลากาธาเมียของแลกนาได้รู้ว่าแลกนากำลังจะออกเดินทางสำรวจตะวันตก เธอก็ขอติดตามแลกนาไปด้วยครับ เพราะว่าเธออยากมีส่วนร่วมในการเดินทางอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ แต่ว่าแลกนาก็ไม่ให้ไปนะครับ เขาให้เหตุผลว่าจะไม่มีใครดูแลลูกและก็บ้าน ทั้งสองคนก็ทะเลาะกันบ้านแทบแตกครับ จนลูกชายต้องมาห้าม แล้ววันออกเดินทางก็มาถึง ลากาธาเนี่ยก็ใจเย็นลงแล้วนะครับ แต่เธอก็บอกกับแลกนานะครับว่าเธอเนี่ยปวดใจเหลือเกินที่เธอไม่ได้ไปด้วย ทั้งสองคนกอดลากัน แล้วแลกนาก็เดินทางไปยังจุดขึ้นเรือ แลกนาเช็คคนที่จะไปด้วย ก็มากันครบทุกคนนะครับ แต่ว่าขาดไปคนหนึ่งฮะ ก็คือคนุต ซึ่งคนุตเนี่ยทรยศแลกนาครับ เขาเอาเรื่องที่แลกนาออกเดินทางไปตะวันตกไปบอกกับเอิร์ลเฮโรสัน ซึ่งพอทางเอิร์ลได้ทราบเรื่องก็ไม่คิดที่จะขัดขวางนะครับ เพราะเขาเชื่อมากว่าแลกนาเนี่ยจะไม่ได้กลับมา แลกนาและเหล่าไวกิ้งแล่นเรือออกยังทะเลเปิด โดยใช้เข็มทิศแดดในการเช็คเส้นทาง พวกเขาเดินทางอยู่หลายวันหลายคืนเลยครับ กินนอนกันบนเรือ ระหว่างทางพวกเขาเจอเข้ากับพายุที่ต้องใช้การพายในการให้เรือไปต่อได้ พวกเขาสามารถลอดพายุไปได้ แต่ว่าหลังจากที่เดินทางอยู่หลายวัน แต่ยังไม่เจอแผ่นดินสักที ไวกิ้งคนหนึ่งก็เกิดถอดใจขึ้นมาครับ และคิดว่าทั้งหมดคือความผิดพลาด มันต้องเป็นการหลอกลวงของเทพโลกิ และแลกนาก็เป็นตัวพาพวกเขามาตายอย่างไร้เกียรติแบบนี้ ไวกิ้งคนนั้นเริ่มคลุ้มคลั่ง แลกนาก็เลยชักมีดมาเสียบคอฆ่าไวกิ้งคนนั้นตาย ส่วนคนที่เหลือในเรือเนี่ยก็นั่งดูเฉยๆไม่ได้พูดอะไรนะครับ แล้วแลกนาก็สั่งให้ปล่อยกาที่พวกเขาพามาด้วย ปล่อยให้อีกาบินไป ถ้ากาไม่บินกลับมา ก็แสดงว่าข้างหน้ามีแผ่นดิน และหลังที่รออยู่สักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงนกบินมาครับ ไวกิ้งก้มหน้าหมดหวัง พวกเขายังไม่เจอแผ่นดิน แต่ว่านกที่บินกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่กาครับ มันเป็นนกทะเล แสดงว่าพวกเขาเจอแผ่นดินแล้ว ตะวันตกมีแผ่นดินจริงๆ ไวกิ้งทุกคนโห่ร้องดีใจกันบนเรือ พวกเขารีบพายเรือเดินหน้าต่อ จนได้เห็นแผ่นดิน และที่ที่พวกไวกิ้งเดินทางมาถึงก็คือเกาะลินดิสฟาน เกาะเล็กๆทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษครับ เกาะนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าเกาะศักดิ์สิทธิ์นะครับ Holy Island มีโบสถ์ซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญแห่งหนึ่งของชาวคริสต์ตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้ และถ้าดูแผนที่โลกก็ประมาณนี้นะฮะ พวกเขาเนี่ยเดินทางจากสแกนดิเนเวียมาทางตะวันตก แล้วก็มาขึ้นฝั่งแถวนี้ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยอังกฤษยังไม่ได้รวมเป็นหนึ่งนะครับ ยังแบ่งเป็นหลายอาณาจักร และอาณาจักรที่ลินดิสฟานตั้งอยู่ก็คืออาณาจักรนอร์ททัมเบรีย พระที่เดินอยู่ชายหาดได้เห็นเรือของไวกิ้งแล่นมาก็คิดว่าเป็นมังกร เป็นปีศาจร้ายที่ถูกส่งมาเพื่อทำลายคนบาป พระตกใจมากรีบวิ่งกลับไปบอกคนที่อาราม หลวงพ่อจึงสั่งให้พระทุกคนปิดอารามแล้วก็มารวมกันที่โถงกลาง แลกนาและชาวไวกิ้งจอดเรือขึ้นฝั่ง ไวกิ้งแต่งหน้าทาสีจับอาวุธเตรียมตัวพร้อมรบเต็มที่ พวกเขาเดินขึ้นเกาะไปยังอาราม ซึ่งพอพวกเขาเดินมาถึงเนี่ยก็เจอว่าอารามปิดประตูรั้วเงียบ ไวกิ้งพังประตูรั้วแล้วก็เข้าไปข้างในกัน ซึ่งก็ไม่เจอใครเลยนะครับทุกอย่างเงียบหมด พวกเขาสำรวจต่อจนเข้าไปยังโถงกลาง และพอเปิดประตูเข้าไปก็เจอพระกำลังรวมตัวนั่งสวดมนต์พวกพระข้างในก็ตกใจไม่รู้จะเอายังไงต่อดี ทั้งสองฝั่งพูดคนละภาษาคุยกันไม่รู้เรื่อง หลวงพ่อกล่าวบทสวดมนต์ลอโลชักมีดแล้วก็เดินเข้าไปเสียบคอหลวงพ่อตาย พระตกใจวิ่งหนีไปคนละทาง และพวกไวกิ้งเนี่ยก็ไล่ฆ่าพระทุกคนเลยครับ พวกเขาค้นไปทั่วอาราม แล้วก็ฆ่าพระทุกคนที่หาเจอ ระหว่างนั้นแลกนาก็เดินสำรวจอารามต่อ จนไปเจอกับโบสถ์ที่มีของมีค่าข้างในมากมาย มีทั้งกางเขนที่ทำด้วยทองประดับพลอย และก็ทรัพย์สินอื่นอีกมาก และพวกเขาก็ได้เจอพระคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังแท่นทำพิธี พระคนนั้นขอร้องอย่าฆ่าเขา ซึ่งก็พูดด้วยภาษาไวกิ้งนะครับ แลกนารู้สึกสนใจเลยยังไม่ได้ฆ่า เขาถามว่าพูดภาษาไวกิ้งได้ยังไง ซึ่งพระคนนี้ชื่อว่าอเทลสแตนครับ เขาบอกกับแลกนาว่าเขาเคยเดินทางเผยแพร่คำสอนไปหลายที่ จึงสามารถพูดได้หลายภาษา แลกนาเห็นอเทลสแตนกอดหนังสือเล่มหนึ่งแน่น จึงรีบแย่งมาดูนะครับ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นของมีค่า แต่ว่าพอเปิดออกมาเนี่ยก็เป็นกระดาษหนังสือธรรมดา ไม่ได้มีอะไรซ่อนอยู่ แลกนาแปลกใจจึงถามอเทสแตนว่าที่นี่มีของมีค่ามากมาย แต่กลับไม่มีคนคอยปกป้อง ส่วนอเทสแตนเนี่ยก็กลับมาห่วงแค่หนังสือเล่มเดียว อเทสแตนบอกว่านี่คือหนังสือคำสอน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา ส่วนสาเหตุที่ที่นี่ไม่มีคนปกป้อง ก็เพราะก่อนหน้าที่พวกแลกนาจะมา ที่นี่เนี่ยมันไม่มีใครคิดจะมาปล้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นที่ของพระเจ้า ซึ่งโดยศาสนาที่ต่างกันเนี่ยพวกไวกิ้งก็เลยไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ และลอโลก็เดินตามเข้ามา เขาได้เห็นพระที่ยังไม่ตาย ก็เลยจะฆ่าอเทสแตน ซึ่งแลกนาก็ห้ามฆ่า เขาไว้ชีวิตอเทสแตน พวกเขากวาดทรัพย์สินมีค่าทุกอย่าง แล้วก็จับตัวอเทสแตนกับพระอีก 4-5 คนกลับไปเป็นทาส ทางด้านโฟกิก็ไปค้นห้องพระคัมภีร์ เขาเอากระดาษมาจุดไฟและรู้สึกสนุกดี ก็เลยเอามาจุดอีกเรื่อยๆนะครับ จนอารามเนี่ยมอดไหม้ไปทั้งหลัง และพวกไวกิ้งทั้งหมดก็ขนเอาทรัพย์สินจำนวนมากกับพระที่จับไปเป็นทาสเดินทางกลับขึ้นเรือไป เรือไวกิ้งของแลกนาเดินทางกลับบ้าน แล้วเรือของพวกเขาเนี่ยก็แล่นเข้าน่านน้ำของคาเทกัต โฟกิดีใจที่ทำสำเร็จยืนเกาะหัวเรืออย่างผู้ชนะ เรือของพวกเขาแล่นเข้าเทียบท่าที่เมืองคาเทกัต ซึ่งก็มีคนมากมายมารอต้อนรับพวกเขานะครับ พวกชาวบ้านได้เห็นทรัพย์สินที่แลกนาปล้นกลับมา ก็ต่างยินดีในความสำเร็จของแลกนา และก็เชื่อแลกนาแล้วว่าตะวันตกเนี่ยมันมีความมั่งคั่งรออยู่จริงๆ คนุตคนที่ทรยศไปบอกเอิร์ลเนี่ยก็ยืนรออยู่ที่ท่าน้ำด้วยนะครับ และพอได้เจอหน้ากันแลกนาก็บอกกับคนุตว่ามาขึ้นเรือช้านะ คนุตบอกแลกนาว่าเอิร์ลฮอลสันเรียกแลกนาให้ไปพบ แลกนาและผู้ติดตามหอบสมบัติมากมายและทาสที่จับมาได้ไปแสดงต่อหน้าเอิร์ลซึ่งประชาชนเนี่ยก็ตามมาดูด้วยนะครับแลกนาบอกเล่าเรื่องราวที่ไปเจอมา เขาบอกว่าไม่มีการต่อต้านขัดขืนเลย ทรัพย์สินที่ได้มาง่ายยังกับไปแย่งของจากเด็กทารก แลกนานำอเทลสแตนมาโชว์ต่อหน้าเอิร์ลเขาบอกเอิร์ลว่าทางตะวันตกยังมีดินแดนมั่งคั่งอีกมากมายให้พวกเราได้ปล้น เอิร์ลแฮโรสันลุกขึ้นจากบัลลังก์เขาบอกว่าแลกนาช่างโชคดีที่มีเทพช่วยให้สำเร็จในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้ และเอิร์ลก็บอกว่าของทั้งหมดนี้ที่ปล้นมาได้เป็นของเขาโดยชอบธรรมรวมถึงเรือของแลกนาก็จะต้องเป็นของเขาด้วย ลอโลไม่พอใจนะครับคิดในใจว่าอะไรของมึงเนี่ย แลกนาต่อรองกับเอิร์ลบอกว่าเรือเนี่ยเขาก็ลงทุนไปมากและพวกลูกเรือก็ควรจะได้สิ่งตอบแทนความลำบากเอิร์ลบอกว่าก็ได้เพราะว่าเขาเป็นคนใจดีเขาจะให้สิทธิ์ทุกคนหยิบของกลับไปคนละ1ชิ้นแลกนาเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับแต่เขารู้ตัวว่าสู้ตอนนี้ไม่ได้แลกนายิ้มรับคำของเอิร์ลเขาเดินดูของทีละชิ้นและสุดท้ายเขาก็เลือกอเทสแตนกลับไปเป็นทาสพวกไวกิ้งกลุ่มแลกนาหยิบของเดินออกจากโถงด้วยความไม่พอใจกันส่วนทางด้านเอิร์ลเฮลสันและซิกกี้ภรรยาของเขาก็นั่งชื่นชมทรัพย์สินมากมายที่พวกเขาได้มาส่วนทางด้านแลกนาก็จูงพระเดินทางกลับบ้านครับลาเกอธามาต้อนรับอย่างยินดีที่สามีกลับมาเธอถามแลกนาเรื่องอังกฤษแล้วไหนล่ะสมบัติมากมายที่สัญญาเอาไว้แลกนายิ้มและบอกว่ามันมีจริงๆพวกเราสามารถปล้นกลับมาได้มากมายแต่ว่าสมบัติทั้งหมดเอิร์ลเฮลสันยึดไปหมดแล้ว ลาเกอธาบอกว่าเธอเชื่อก็ได้แลกนาก็บอกว่าถึงไม่เชื่อเขาก็มีของมาพิสูจน์ซึ่งนั่นก็คืออเทสแตนที่เขาจับกลับมาด้วยนี่แหละครับแลกนาให้ลูกๆดูอเทสแตนคนแปลกจากต่างแดนลูกๆของแลกนาก็ดูด้วยความสนใจนะครับเพราะคนนี้เนี่ยแต่งตัวแปลกๆแถมโกนหัวที่ตรงกลางด้วย แล้วลาเกอธาก็จูงมือแลกนาไปโจ๊บพลึมๆกันให้หายคิดถึง แลกนาปฏิบัติกับอเทสแตนอย่างดีให้อาหารและก็ให้ที่พักและไม่ได้ปฏิบัติต่ออเทสแตนเป็นทาสเป็นสัตว์เหมือนที่ทาสของคนอื่นจะโดนแลกนาพูดคุยกับอเทสแตนถามเรื่องแผ่นดินอังกฤษทำให้ได้รู้ว่าตอนนี้อังกฤษเนี่ยแบ่งเป็น4อาณาจักรปกครองโดยราชา4คนและที่ที่เขาไปปล้นมาก็เป็นเขตแดนของอาณาจักรนอร์ททัมเบียที่ปกครองโดยกษัตริย์เอเลอร์พวกเขาได้คุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวทางศาสนากันทำให้แลกนาได้รู้ครับว่าชาวคริสเตียนเนี่ยชอบที่จะนำทรัพย์สินบริจาคให้กับโบสถ์มอบให้กับพระเจ้าและแลกนาก็บอกกับอเทสแตนว่าเขาอยากจะเรียนภาษาอังกฤษและในเวลาต่อมาแลกนาก็พาอเทสแตนเดินทางไปยังคัตเทกัตเพื่อพบกับเอิร์ลเฮโรสันพอถึงคัตเทกัตอเทสแตนก็เจอว่าพระคนอื่นที่โดนจับมาด้วยเนี่ยโดนฆ่าตายและก็แขวนศพเอาไว้แลกนาเข้าพบเอิร์ลเขาบอกเอิร์ลว่าทางตะวันตกยังมีความมั่งคั่งอีกมากให้ปล้นเขาบอกว่าอเทสแตนเล่าให้เขาฟังซึ่งอเทสแตนพอได้ยินว่าจะมีการปล้นกันอีกเพราะคำพูดของเขาก็เลยรีบปฏิเสธบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีอะไรให้ปล้นอีกแล้วซึ่งปฏิกิริยาชัดขนาดนี้เนี่ยดูยังไงก็รู้ว่าโกหกนะครับแลกนาขอเรือคืนแล้วก็บอกว่าแทนที่เอิร์ลจะไปปล้นเองส่งผู้มีประสบการณ์อย่างเขาไปดีกว่าส่วนทรัพย์สินที่ได้มาก็จะเป็นของเอิร์ลเอิร์ลตอบตกลงแต่เขาก็มีข้อแม้เขาบอกว่าคนุตคนสนิทของเขาจะต้องไปด้วยไปในฐานะตัวแทนของเอิร์ลแลกนากล่าวขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาพอแลกนาไปแล้วเอิร์ลก็บอกกับคนุตว่าแลกนาเนี่ยมันมีวิธีเดินเรือที่พวกเรายังไม่รู้ให้คนุตไปสืบมาให้ได้ แลกนาเดินทางกลับและพอผ่านศพของบาทหลวงที่ถูกแขวนเอาไว้อเทสแตนก็ไม่ยอมเดินต่อแต่กลับคุกเข่าลงแลกนาได้เห็นก็ชักมีดเดินเข้าหาแต่เขาไม่ได้ฆ่าแต่กลับตัดเชือกให้กับอเทสแตนแลกนาบอกอเทสแตนว่าถ้าจะไปก็ไปได้เลยแล้วแลกนาก็เดินกลับบ้านคนเดียวครับอเทสแตนนั่งต่อสักพักแล้วเขาก็ตัดสินใจลุกตามแลกนากลับไปแลกนากลับมาที่บ้านก็บอกกับลาเกอธาว่าเขาจะไปตะวันตกอีกและรอบนี้เนี่ยก็จะพาลาเกอธาไปด้วยลาเกอธาทั้งแปลกใจและก็ดีใจแต่เธอก็ถามแลกนาว่าแล้วใครจะดูแลลูกแลกนาบอกว่าเขาจะให้อเทสแตนเป็นคนดูแลทั้งบียอนและอเทสแตนเนี่ยก็ปฏิเสธกันทั้งคู่เลยนะครับ บียอนบอกว่าอเทสแตนเป็นทาสจะให้ทาสมาดูแลพวกเขาได้ยังไงส่วนอเทสแตนเนี่ยก็บอกว่าเขาเป็นแค่ทาสนะครับเขาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลไม่ได้แต่ว่าแลกนายืนยันคำเดิมนะครับเขาบอกว่าอเทสแตนเนี่ยเป็นคนที่เชื่อใจได้ และในวันต่อมาแลกนาและลาเกอร์ธาก็เดินทางไปขึ้นเรือเพื่อจะไปออกปล้นตะวันตก ผู้ไวกิ้งทุกคนก็มารอขึ้นเรือกัน และระหว่างที่แลกนากำลังตรวจสอบเข็มทิศแดด คนุตก็พยายามชะเง้อมองความลับที่แลกนาใช้ในการเดินทาง ลอนโลได้เห็นก็เข้ามาบีบคอคนุต คนุตก็โดนบีบคอเกือบตายขอยอมแพ้ ลอนโลปล่อยแล้วก็บอกกับคนุตว่านักรบที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องเชื่อใจกันได้ เขาถามคนุตว่าเจ้าเอาด้วยจริงๆใช่ไหม คนุตตอบว่าเขาเอาด้วยจริงๆ คนุตขอโทษทุกคนเรื่องที่รอบที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ไปด้วย ลอนโลและนักรบคนอื่นเนี่ยก็ยอมเชื่อใจคนุตอีกครั้งครับ การเดินทางรอบนี้ราบรื่นไม่เจอปัญหา พวกเขาไปถึงชายฝั่งของดินแดนนอร์ททัมเบีย ซึ่งรอบนี้ก็ขึ้นแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นเกาะเล็กเหมือนรอบที่แล้ว ชาวบ้านบนฝั่งได้เห็นเรือต่างถิ่นแล่นมาก็รีบไปแจ้งนายอำเภอของที่นี่ นายอำเภอรีบนำทหารขี่ม้ามา ยังจุดที่พวกไวกิ้งกำลังลงจากเรือ และเมื่อคนสองฝั่งที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน มีอาวุธพร้อมมาเจอหน้ากันแบบนี้เนี่ยบรรยากาศก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ นายอำเภอพยายามจะคุยก่อนนะฮะ เขาแนะนำตัวว่าเป็นนายอำเภอของที่นี่ แล้วก็ถามแลกนาว่าเป็นใครมาทำอะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็พูดคนละภาษานะฮะ แต่ว่าแลกนาที่เรียนมาแล้วจากอเทสแตนก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แลกนาโกหกไปว่าเขาเป็นพ่อค้ามาที่นี่เพื่อจะค้าขาย ซึ่งพวกทหารที่มาเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะครับ พ่อค้าอะไรจะร่างกายกำยำล่ำสันได้ขนาดนี้ แต่ว่านายอำเภอเนี่ยก็พยายามจะเจรจาครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นพ่อค้างั้นก็ไปพบกับราชาของเราก่อนละกัน แลกนาตอบตกลงเพราะเขาอยากรู้จักที่นี่ให้มากกว่านี้ก่อนครับสำหรับแลกนาเนี่ยข้อมูลสำคัญที่สุด เขาหันมาบอกกับเพื่อนๆไวกิ้งที่มาด้วยลอนโลพอได้ยินแบบนี้เนี่ยก็บอกทันทีว่าไม่ไป มันต้องเป็นกับดักแน่ๆ อีลิกก็เดินมาบอกกับแลกนาว่าเขาเองเนี่ยก็เห็นด้วยกับลอนโล ไวกิ้งคนอื่นก็คิดเหมือนกันนะครับว่ามันต้องเป็นกับดัก แลกนาก็พยายามจะพูดกับเพื่อนๆ ทางฝั่งนายอำเภอที่ฟังภาษาไวกิ้งไม่ออก แต่ว่าเห็นท่าทีไวกิ้งแปลกๆก็เลยถามแลกนาครับ แลกนาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยไม่เชื่อใจนายอำเภอ นายอำเภอจึงถอดสร้อยของเขามอบให้กับลอนโล ลอนโลก็รับไปแบบงงๆฮะ โฟกิเห็นคนที่นี่มีประเพณีแจกสร้อย เขาเองก็อยากได้บ้าง ก็เลยเดินไปกระชากสร้อยมาจากทหารคนหนึ่ง ทหารทุกคนได้เห็นก็ตกใจชักดาบ นายอำเภอพยายามตะโกนห้าม แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะทันทีที่ทหารชักดาบ ไวกิ้งก็โจมตีใส่ทันที ทั้งสองฝั่งซัดกันยับ ซึ่งชาวไวกิ้งเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างง่ายดาย ทางฝั่งไวกิ้งไม่มีใครตายเลยสักคน แต่ว่าก็มีทหารของนอร์ททัมเบียคนหนึ่งสามารถขี่ม้าหนีรอดกลับไปได้ ก็จบแล้วนะครับกับซีรีส์ไวกิ้งซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1-3 ที่วางแผนเอาไว้นี่คือจะทยอยลงไปเรื่อยๆนะฮะยังมีอีกหลายซีซั่นเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ